จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วเด้อจ้า มาซองเบิ่งไก่เนาะ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้จ้า มีของดีสิให้เบิ่ง ไข่ใบที่สองแล้วเด้อจ้า อันนี้คือไก่ฟ้าคอแหวนเนาะพี่น้องเนาะ โตผู้เพิ่นก็สิมีสีสันสวยงามเนาะ โตแม่เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีอั่นสีสันก็สีขาวธรรมดาจ้า อันนี้เฮาก็จับไว้คู่กันเนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่โตเดียวของเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็สิงามกว่าโต โตอันนี้แล้วจ้ะ อันนี้ก็สิมีสีน้ำเงินสีหยังเนาะ แต่อันนี้เพิ่นก็คือลายลายลายอั่นบ่งามส่ำโตเมื่อกี้นี้เนาะจ้ะ พี่น้อง ไข่อีกแล้วจ้าพี่น้อง ไข่เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยน้อยน้อยๆพี่น้องเห็นบ่จ้า เอาพี่พี่เปียหยิบมาแล้ว โอ้ย ไม่ต้องไปล้างนะลูกเอาไปกกเลยเขาสิไปฝากไก่บ้านกกด้วยจ้ะพี่น้อง ไปจ้า เฮ้ยได้สองใบแล้ว ไปไปไปมาทางนี้ทางนี้มามามาหยิบมา อย่าให้แตกเด้ เอามามามาขอชื่นชมหน่อยสิโอ้ไก่จะออกแล้วนี่ ไก่จะออกแล้วนี่เปิดประตูไว้ทำไม โอ้ลมมาแล้วพี่น้อง มามามาเอามาให้แม่
จะต้องฟักอีก
ฮะ
เอาฟางมาทำรังให้มัน
มันไม่ฟัก
รู้ได้ไง
เอ้าจะตีกันไหมล่ะ
ไม่ มันไม่ได้ตีกันลม มันไม่ตกด้วย
นี่จ้ะพี่น้อง
บัวรดน้ำไหม
ฮะ
บัวรดน้ำ
ไปไปไป
อยู่ข้างล่าง
พี่เปียพี่เปียถือถือกล้องอย่าให้สั่นเด้อ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่จะไปฝาก ฝากไก่บ้าน
โอ้ยคันเลย เอา
เอา อะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เอา
เอา
ไข่ไก่
เล็กมากเลยเออ
เอาจ้า เอาฝากฝากไก่บ้านฝากแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ดูไข่ไก่บ้านดิ
เอาใส่ไปกับอัน ให้ไก่แม่เพิ่นฟักเนาะจ้า
ไข่ไก่บ้านดิ
ฮะ
ดูไข่ไก่บ้านดิเป็นยังไง
อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งอันนี้แปลกประหลาดอีกแล้ว
อีกฟองอ่ะ
เอา พี่น้องเบิ่ง ไข่อีหยังเนี่ย มันคือน้อยๆแท้ เด็กน้อยพากันหัวเราะอยู่พี่น้อง เอาคือเป็นจังซี่
แม่อีกฟองนึงอ่ะ
เอาอีกฟองนึงเราใส่ไปแล้วมาอันนี้มันไข่อะไรเนี่ย เอ้ยซ้ำไข่อีหยังก็พี่ไข่นกกระทาแหมพี่น้อง
น้อยกว่า
เอาคือเป็นจังซี่
หรือว่ามันอันนั้นมันออกตอนมันเป็นพวง
เห็นมีกระสอบปุ๋ยขึ้นมาด้วยน่ะกระสอบปุ๋ย
ฮะ
กระสอบปุ๋ยเห็นไหมนะ
ไข่ตัวใดเนี่ยคือน้อยคักแท้
ตัวนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ตัวเนี้ย
มันผสมไก่แจ้เหรอ
เออ
อุ้ยพี่น้องไก่บ้านผสมไก่แจ้เบิ้งซ้ำไข่นกกระทา โอ้ยตายแล้ว ซ้ำไข่นกกระทาแหม นี่จ้ะเบิ่งอันนี้คือไข่ปกติเพิ่นเนาะโอ้ยเป็นไปทั่วทีปแล้วบัดทีนี้ข้ามสายพันธุ์ <laughs> โอ้ยเงิดหลายขอดูหน่อย
ได้สายพันธุ์ใหม่แล้ว
ขอดูหน่อย ตลกอีหลีแล้วบัดทีนี้
ถ้ากินไหม
บ่ถ้าเบิ่งลูกมันถ้าเบิ่งลูกมันสิเป็นจั่งใด
อย่าหาทำทอดกินได้แค่เดียว เท่าเม็ดขนุนเลย
อ้าวฝากแม่นี่ฝากแล้วเด้อจ้าสองไข่แล้วเนาะ
แม่เท่าเม็ดขนุนเลย เอาไปให้ยายดู
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ยาย
เอาไปให้ยายเบิ่งว่าซั่นว่า
ให้ยายดู
น้อยคักน้อยแน่
เอาเอาอันนี้ไปได้
ไม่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 เอาไปอันเดียวพอเดี๋ยวแตก
อุ้ยอุ่นมากเลย
ไปไปไปออกไป ฮ้อนคักเด้อจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวสาดน้ำให้ไก่มันได้ฟื้นอุ่นเย็นหน่อย
สาดน้ำให้ไก่เบิ่ง
เราจะมากินเม็ดขนุน
ให้พื้นมันอันนี้เนี่ยโอ้ยบ่ไหวอีหลี
โอ้
ยายว่าอิหยัง
บุญไหนวะ
เออสาดให้มันนี่เนี่ยโอ้ยบ่ไหว
เอาไปบอกแม่
เอาอันไข่ไปอ้างยายมาสั่นเดี๋ยวมันเอามาใหม่มันเอาไปให้ยายดู
ได้ไม้ไผ่โยนใส่หัวเอาเนี่ย แล้วมันหลุดอีกถ้าโดนเท้าเนี่ย
มันขางามมะพร้าวอยู่หรอเอาอย่าจิกกันไหมล่ะ
ปลายไม้ไผ่ เอาก็สอบปุ๋ยออกไหมก็สอบปุ๋ยเลย
โอ้ยฮอนค่ะฮอนเนี่ย
โอ้ยใหญ่เอาต้องกินไป
อย่าอย่าอย่ามาต้มเด้แทนที่จะบอกให้มันเบาดูสายพันธุ์มันเนาะไปเบิ่งไก่ไข่ก่อนไข่บ่พี่น้องโอ้ยไก่ฟ้าป๊าดเธอเห็นไข่เพิ่นเห็นแต่สองไข่โอ้ยไข่อันนี้ก็อันนี้ไก่ไข่พี่น้องไข่สองไข่
แม่ แม่ ฝากแม่นี้เลยไหม
เออมันจะจิกหนูไหมระวังมันจิกเด้อมันจะแตกไหมล่ะถ้าหนูโยนลงไปอ่ะ
ไปลงไปไป
ทำไร
ลงไป
เอาไอ้นี่ครอบปากมันไว้นั่นน่ะเออครอบปากครอบปากเอาหย่อนลงไปหย่อนลงไปเออเออ <laughs> ปากแม่นี่ปาก <laughs>
ดูสิว่ามันจะได้ลูกเท่าไหน
ลม ลมมาแล้วพี่น้องย่านอยู่ย่านลมมาแห้งแล้ว
มันจะได้ลูกเท่าไหนอ่ะแม่
อันนี้ไก่ ไก่ไข่เด้อจ้ะพี่น้องรุ่นน้อยเบิ่งไก่ฮ้อนเบิ่งเสาหาบหาบอยู่
กินได้เหรอกินได้นะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนจ้าคลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ามันเห็นไข่ไข่ไก่ฟ้าเนาะก็เลยฟ้าวมาเอาเนาะจ้า
ค่ะ
พี่คิมสวัสดีค่ะเร็วจ้าสวัสดีค่ะ